Good morning ค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับ Pink Girl Vlog จากครั้งที่แล้วนะคะทุกคนคือเกียร์เนี่ยบอกไปใช่ไหมคะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำเล็บเป็นสีชมพูด้วยกันนะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วว่าทำเล็บมาได้เป็นสีฟ้าน้ำเงินแบบนี้นะคะ แต่ว่าใจจริงแล้วคือเกียร์อยากทำสีชมพูมากๆ แต่ว่าวันนั้นนะที่ร้านสีเขาหมดนะคะ วันนี้เกียร์ก็เลยนัดทำเล็บไปทำสีชมพูนะคะทุกคน ก็เป็นว่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปทำเล็บสีชมพูดั่งใจฝันของเราแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่าวันวันหนึ่งของสาวน้อยสีชมพูอย่างเกียร์เนี่ยจะมีอะไรให้ทำบ้างนะคะ และแน่นอนว่า skincare ที่เกียร์ใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือเน้นไปทางด้านสีชมพูหมดเลยนะ คือจริงๆมาทุกคนก็คือ skincare พวกนี้ก็คือเกียร์ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะคะ แบบว่าไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลย ก็คือนอกจากว่าในวันนี้นะคะ เราจะไปทำเล็บเป็นสีชมพูนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมีกิจกรรมอื่นๆด้วยนะคะ ในวันนี้เนาะเพราะว่าเอาจริงๆอะช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงแบบว่าใกล้วันเกิดของเกียร์นะคะ แล้วก็เพิ่งจะผ่านวันครบรอบของเกียร์กับแฟนมาแป๊บนึงเองนะคะ ก็วันนี้เกียร์กับแฟนก็เลยคิดว่าน่าจะไปเดินห้างด้วยกันนะคะ ก็อาจจะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนแต่ว่า ในวันนี้เราก็จะมีภารกิจปริศนา ก็เหมือนเดิมนะคะทุกคนวันนี้เราจะออกไปข้างนอกเพราะฉะนั้นครีมกันแดดห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ เอาจริงๆตอนนี้ที่เกียเคยบ่นไปว่าสีนิ้วของเกียร์มันโดนทำร้ายมาจากการทำเล็บใช่ไหมคะมันก็ดีขึ้นนิดหน่อยแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้กลับมาเป็นสีเดิมนะคะทุกคนคือแบบว่าการจะกู้ผิวที่คล้ำจากแสงแดดกลับมามันยากมากเลยเนาะแต่นี่ก็ไม่ใช่แสงแดดโดยตรงด้วยนะเป็นแสง ยู วี จากเครื่องอบเล็บเจลนะคะทุกคน ทา skincare ข้างหน้าแล้วก็ตัวของเราเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปไปแต่งหน้ากันค่ะ <laughs> อันนี้คือเกียร์แอบไปสระผมหน้าม้ามานะคะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาไดผมของเราด้วย Dyson Airwrap ตัวนี้นะคะทุกคนที่เป็นสีชมพู
Take a movie. I'll pick you up, we'll go eat sushi. Or we'll go downtown. With our best moves, we can boogie. Oh.
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันต่อดีกว่า นี่นะคะทุกคนปกติแล้วอะเวลาเกียแต่งหน้านะคะ เกียก็จะมาเปิดหาเพลงฟังก่อนนะคะ แล้วแต่ว่า mood and tone ในวันนั้นเราต้องการเป็นเพลงไหนเนาะแล้วก็ไหนๆก็มาโซนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเกียขอแนะนำทุกคนให้รู้จักกับ art toy ลูกรักของเกียก่อนนะคะอันนี้คือน้องตุ๊ตุแบร์ birthday นะคะทุกคนน้องเขาน่ารักมากอะจริงๆ อันนี้คือแบบว่าเกียเก็บซุ่มไว้นะคะ ไม่ได้มาบอกทุกคนเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ใกล้ถึงวันเกิดเกียแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเข้าธีมอยู่เนาะเพราะว่าน้องเขาก็เป็นสีชมพูนะคะ อันนี้คือแบบเป็นลูกรักเลยนะคะ เป็น art toy ลูกรักของเกียเลย เกียชอบน้องมากๆ อันนี้ก็คือเครื่องสำอางที่เกียใช้แต่งหน้าในวันนี้นะคะ ทุกคนก็คือเน้นเป็นสีชมพูหมดเลยนะคะ ก็คือเน้นเป็นโทนชมพูนั่นเองลุคที่เกียแต่งหน้าในวันนี้ก็คือเป็นลุคที่เกียชอบมากๆเลย และนอกจากเครื่องสำอางนะคะ ทุกคนนี่อันนี้คือแบบว่าผ้าปูที่นอนนะคะของ Cotton House นะคะ ทุกคนลายกระต่ายที่เป็นแบบมีริบบิ้นสีชมพูอย่างนี้คือน่ารักมากเลยอ่ะ และนี่คือ เอ็ม โอ ที ดี ของวันนี้นะคะ เตรียมตัวออกไปข้างนอกกันนะคะทุกคน เสียดายมากเลยนะคะที่แบบว่า ตัวสร้อยข้อมือเงินของเกียร์มันขาดไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลยเหลือแค่สร้อยข้อมือที่เป็นลูกปัดแบบนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวสร้อยคอเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่เป็นสร้อยเงินกันนะคะ กระเป๋าวันนี้เดี๋ยวใช้เป็นของ Stand Oil Tote Bag ตัวนี้นะคะทุกคน น่าจะเข้ากับลุคของเราในวันนี้มากๆ เพราะว่าน่าจะเป็น all pink นะคะ แค่นี้ก็พร้อมออกไปข้างนอกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเกียร์รอแฟนมารับนะคะ เดี๋ยวเราไปทำเล็บกันค่ะ ทุกคนดิฉันโดนแกงร้านตรงนั้นนะคือร้านทำเล็บแล้วคือเขาบิดเกียร์ วันนี้เล็บไม่น่าจะได้ทำแล้วอะ แล้วคือยังไง ก็คืออุตส่าห์นัดไว้ล่วงหน้าแล้วก็ เขาก็ปิดร้านหนีไปแล้วอะ <laughs> ทุกคนคะคือตอนนี้แบบว่าเกียร์ติดต่อกับร้านทำเล็บแล้วนะคะ คือแบบว่า เจ้าของเขาแบบว่าเข้าโรงพยาบาลนะคะทุกคนก็เป็นเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเล็บของเกียร์ก็อาจจะต้องเลื่อนไปทำวันอื่นก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าแผนทำเล็บของเราจะล่มแต่ว่า อันนี้ไม่ล่มแน่นอนนะคะ ก็คือเกียร์มี baby three วี สามมาด้วย นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาจุ่มกันก่อนเข้าห้างดีกว่า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะทุกคนแต่ว่าตั้งแต่ได้กล่องน้องมาอยู่ที่บ้านอะเกียร์ฝันมาตลอดเลยว่าเกียร์ได้กระต่ายนะคะ ดังนั้นในวันนี้เราก็ต้องได้กระต่ายเหมือนกัน อุ้ยถุงใหญ่มาก กระต่ายกระต่ายกระต่าย
มาอัพดูให้ก่อน
นิ่งสีมันน่ารักไหมเขาถามกันเนี่ย
สีน่ารัก
กระต่าย
เกือบ
รู้แหละ สปอยรู้เลย <laughs> ตั้งแต่ได้กล่องน้องมาอยู่ที่บ้านอะเกียร์ฝันมาตลอดเลยว่าเกียร์ได้กระต่ายนะคะ
ช้างน่ารักจะตาย
It's okay โอ้เขาอยากได้กระต่ายอ่ะก็ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ลานจอดรถของห้างนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินห้างกันนี่ไปห้อยอย่างงี้ดีปะ เอาไปอวดไง ดึงโอ้ยเต็งน่ารักอ่ะ
อร่อยปะ
อร่อยมาก
อืม
รสสตรอเบอรี่สีชมพูที่แกชอบ
อืม
นี่เดี๋ยวแกให้ดู ootd น่ารักปะ น่ารักไหม
น่ารักที่สุด
นี่เป็นไงวันนี้แต่งตัวน่ารักไหมเหมือน sanrio girl ปะนี่มีโบ
ตัวอะไร <laughs> ตัวอะไรวะซานิก้า
sanrio ไง
อ๋อ
นี่ดูชุดเป็นสีชมพูขาวแบบว่าธีม My Melody เออไม่แล้วแบบว่าที่แกพูดว่าธีม
อืม
My Melody แบบว่าเป็น sanrio girl เพราะว่าอะไรเพราะวันนี้เกียร์มีภารกิจลับคือจริงๆอ่ะเกียร์มาเซ็นทรัลเนี้ยเวสเกตอ่ะมาบ่อยแล้วใช่ปะแต่ว่าเกียร์ยังไม่เคยไปดู sanrio ของเขาเลยอยากเข้าวงการเด็กสาว sanrio กับเขาบ้าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปตามหา sanrio กันค่ะ เฮ้ยนี่ไง เจอแล้ว เอาวันนี้ ของนี่อีกทีนึงอ่ะ เขามันน่าจะน่ารักมากเลยนะ
สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ กางเกงชั้นในราคาหนึ่งเซน สินค้าปกติ
กิฟติดหูเนี่ยน่ารักนะ ติงว่าไงถ้าเขาสะพายอ่ะ ติงว่าไง อันนี้ของโปรดของเกียร์ เก็บไว้นะคนที่เขาแกะกุ้งให้คุณโดยที่คุณไม่ได้ร้องขออ่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนแล้วก็สระผมเรียบร้อยนะคะ เพราะว่า ควันหมูคือติดผมมากเลย อากาศตอนนี้หนาวมากเลยนะคะ ข้างนอกมีฝนตกด้วยอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทา skincare พร้อมกันนะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปเข้านอนนั่นเองนะคะ เซรั่มของ L'Oreal นะคะ ปกติแกดูดมาได้นิดเดียวแต่วันนี้แบบทำไมดูดขึ้นมาได้เยอะจัง ตัวเนี้ยเขาจะเป็นเซรั่มที่ช่วยในเรื่องของลดเลือนจุดด่างดำนะคะทุกคนแล้วประเด็นคือตอนเนี้ยเกียเริ่มเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากขึ้นละคือแบบว่าปกติแล้วเกียจะมีรอยดำเป็นบางจุดนะคะทุกคนบนหน้าแล้วก็วันนี้หลังจากที่ทา skincare เสร็จแล้วกำลังจะแต่งหน้าเกียก็ส่องกระจกใช่ไหมคะทุกคนแล้วเกียรู้สึกว่ารอยดำที่มันอยู่บริเวณนี้ของเกียมันจางลงแบบปกติต้องใช้คอนซีลเลอร์ที่เยอะกว่านี้นะคะลำดับต่อมานะคะทุกคนเดี๋ยวเกียจะใช้เป็นตัวนี้นะคะเป็น Laneige นะคะ Sleeping Mask เนาะตัวนี้เกียก็เคยรีวิวเอาไว้แล้วเหมือนกันก็ skincare ที่เป็นสีชมพูนะคะส่วนมากเกียก็รีวิวเอาไว้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะยกเว้นแต่ว่าตัวไหนที่เพิ่งเอามาใช้ใหม่เนี่ยก็คืออันนั้นก็ยังไม่ได้รีวิวนะคะอย่างตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Sleeping Mask ตัวหนึ่งนะคะที่เกียบอกเลยว่าชอบมากๆเลยนะคะเพราะว่ากลิ่นของเขาคือเป็นกลิ่นแนว floral ซึ่งเกียชอบมากๆแล้วยิ่งเป็น Sleeping Mask ที่เขาจะอยู่กับเราทั้งคืนอ่ะมันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วตัวนี้เกียชอบมากเลยนะคะหลังจากที่แบบว่าตื่นเช้ามาจะรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าของเราเนี่ยมีความนุ่มเด้งขึ้นจริงๆอันนี้คือแบบว่าไม่โม้นะทุกคนคือแบบว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่เกียใช้เลยอะล้างหน้าตอนเช้าคือรู้สึกว่าผิวนุ่มเลยจริงๆนะคะก็หลังจากที่เราบำรุงผิวหน้าเสร็จแล้วเนี่ยเราจะลืมบำรุงปากของเราไม่ได้นะคะวันนี้เกียก็จะใช้เป็นของ Laneige เหมือนกันนะคะเป็น Lip Sleeping Mask ตัวนี้นะคะทุกคนอันนี้คือเกียได้มาฟรีนะเขาว่าจะเป็นไซส์ทดลองนะคะทุกคนอันนี้คือเกียแบบใช้มานานมากแล้วใช้ไม่หมดสักทีนะคะและนี่ก็คือเป็น skincare routine สำหรับวันนี้นะคะเป็นสีชมพูทั้งหมดเลยเอ้ยทำไมกระเป๋ามันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนจู่ๆกระเป๋าเกียมันก็แบบว่าดูเหมือนมีรอยนิดนึงอะไม่รู้รอยอะไรนะคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวเรามาเป่าผมให้แห้งกันดีกว่าเป่าผมตัวเดิมนะคะทุกคน Dyson Airwrap สีชมพูตัวนี้
ไปทำอะไรอ่ะ ให้เป่าให้เป่า ผมสวย ผมสลวย
ตัวเองจะเล่นเหมือนพูดไม่ได้นี่นะคะทุกคนเป่าผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาจริงๆมันก็ยังไม่แห้งดีแล้วทุกคนมันก็มันมาอยู่ <laughs> เข้าที่เราไปช้อปปิ้งกันมาดีกว่านะคะ สรุปคือซื้อมาแค่สองชิ้นนะคะทุกคน ชิ้นแรกเนี่ยก็คือจะเป็น hand cream ตัวนี้นะคะ อันนี้คือแบบว่าเกียเคยเห็นมานานแล้วนะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ซื้อนะคะทุกคน น่ารักมากเลยนะคะทุกคน คือแบบว่าจะมีตัว hand cream ตัวหนึ่งใช่ไหม แล้วก็จะมีเป็นแบบว่าน้องติดสอยห้อยตามอีกอันนึง คือน่ารักมาก แล้วแบบเดี๋ยวนี้เขาก็ฮิตๆกันใช่ไหมทุกคน ไอ้ที่แบบว่าตัวมาหงมาห้อยอะไรทำนองนี้นะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวเราลองมาแกะใช้กันเลยดีกว่า โอ้เนื้อเขาแบบว่ามีความหนักอยู่นะเนี่ย รู้สึกว่ามือเนียนขึ้นนะ แต่ว่าไม่รู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะมือเลย ส่วนชิ้นที่สองนะคะทุกคน ตะดา น่ารักไหม อันนี้จะเป็นกระเป๋า my melody นะคะ อันนี้คือแบบว่าออฟซื้อให้นะคะทุกคน เฮ้ย เต้มันมีจับอย่างนี้ได้ด้วย แล้วมันก็มีสายยาวข้างหลังอย่างนี้ด้วย ซึ่งมันถอดได้ด้วยทุกคนตรงเนี้ย อุ้ย นี่มันก็เป็นสายยาวอย่างนี้ แล้วก็สะพายเป็นอย่างนี้ได้ นี่ เฮ้ย น่ารัก แล้วก็นอกจากนี้นะคะทุกคน อย่าลืมน้องคนนี้เด็ดขาด คือแบบว่าตอนนั้นอะเพิ่งแกะในรถใช่ไหม แล้วก็ไม่ค่อยได้สังเกตอะไรเลย จนมาเห็นว่าแบบ เฮ้ย ฉันได้ตัวตากลิ้งที่ทุกคนตามหาอยู่นะคะ หน้าน้องน่ารักมากอะจริงๆ เห็นสีฟ้าแล้วคือนึกถึงอะไรรู้ไหมทุกคน เล็บดิฉันยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีชมพู พูดมาตั้งแต่ vlog ที่แล้วว่าอยากเปลี่ยนสีเล็บเป็นสีชมพูนะคะ สรุปก็คือเกียร์โดนแกงหนักมาก มากถึงแบบมากที่สุดนะคะทุกคน เพราะว่านอกจากว่าเขาจะปิดร้านหนีเกียร์ไปแล้วอ่ะ เขายังเชิดเงินมัดจำเกียร์ไปด้วย เขาบล็อกเฟซเกียร์ทิ้งไปแล้วอ่ะ
ตายเลย
คือเขาบอกว่าเขาเข้าโรงพยาบาลใช่ไหม เกียร์ก็โอเค แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยทิ้งเลขบัญชีไว้นะ เดี๋ยวเขาเนี่ยจะโอนค่ามัดจำกลับมา เกียร์ก็ไม่ได้คิดอะไร ก็เข้าใจว่าน่าจะยุ่งอยู่เพราะอยู่โรงพยาบาลเนาะ ก็เลยไม่ได้เช็คมือถือเลย จนแบบว่าเดินห้างเสร็จผ่านไปแบบ สองสาม ชั่วโมงอะทุกคน สรุปคือเขาบล็อกเฟซดิฉันทิ้งไปแล้ว เอาทุกคนเอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าละกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปทำเล็บเป็นสีชมพู โอเคไม่พูดละ เพราะคราวที่แล้วก็พูดอย่างนี้ แล้วรอบนี้ก็ไม่ได้ทำ เดี๋ยวมันจะคือน้อยมาก แต่ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยอ่ะ ก็คือมีคู่ไง เป็นสีฟ้าเหมือนกันนะคะ น่ารักดี เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบ Pink Girl Vlog ของเกียร์นะคะทุกคน คือจริงๆตอนแรกเกียร์กะว่าอยากจะทำทุกอย่างให้มันเป็นสีชมพูแบบชมพูจริงๆ เพราะว่าวันนี้มันเลิกงามยามดีเกียร์จะไปทำเล็บชมพูจริงๆใช่ไหมคะทุกคน คือเกียร์นัดเขาเอาไว้แล้วอะ แต่ว่าผลสุดท้ายมามันเป็นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะถึงแม้ว่าเล็บเราจะเป็นสีอะไรหัวใจของเราก็เป็นสีชมพูนะคะทุกคน ดังนั้นใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาเป็นว่าอาจจะมี Pink Girl Vlog อี พี สอง หรือเปล่า ก็รอติดตามกันได้นะคะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เกียร์ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย